การจับกุมแก๊งยาบ้านะครับซึ่งได้ ฆ่า หักในเรื่องของยาบ้านะครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผู้ตายคือนายวรบชุมชน นะถูกยิงเสียชีวิตในเขตของ พื้นที่หนองหิน นะจากการสืบสวน นะฮะโดยตำรวจภูธรจังหวัดเลยกับกองบังคับการสืบสวนนะครับก็ได้มีการสืบสวนแล้วก็ ขยายผลในเรื่องของ การเสียชีวิตของนายวรบ นะครับก็ปรากฏว่านายวรบนี้ไปรับยาบ้ามา จากแก๊ง กระบวนการยาบ้าแล้วไม่นำเงิน ที่ขายได้นะครับไปส่งให้กับกลุ่มยาบ้ากลุ่มที่ค้ายาบ้านะครับ เรามือปืนก็คือ นายธีรศักดิ์ นะฮะมือปืน แล้วก็ผู้จ้างวาน ก็คือ นายวีรจักร มือปืนนั้นคือนายธีรศักดิ์ ผู้จ้างวานคือนายวีรจักรนะครับชื่อคล้ายๆกัน นะซึ่งตอนนี้ เราได้ทำการจับกุมเรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งหมดหกคนด้วยกัน
หลังจากที่ ยิงต่อสู้แล้วนะครับ ปรากฏว่ารถของคนร้ายเนี่ย ไปเสียหลักและตกลงข้างทางก็จนกระทั่งสามารถจับ กลุ่มในกระบวนการนี้ได้เกือบหมดได้ได้ทั้งหมดทุกคนครับ
ตอนนี้นายธีรศักดิ์นั้นยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสอบถามไปสอบถามมาปรากฏว่าเป็นเรื่องของยาบ้า หักหลังกลุ่มผู้ต้องหา มีการจ้างวานนะครับในจำนวนเงิน หนึ่ง
ทางนี้เขาจะตาม ทางนี้เขาตามเรื่องนี้ครับ ตอนนี้ยังเข้าไปว่าเขาจะมาจุด ดีเอนั่นด้วย มา ไอ้นี่ไอ้น้องชื่ออะไร นุนุอ่าเดินมาค่อยๆเดินมานุไปหาตำแหน่งรับเข้ามา นุไปหาตำแหน่ง
เดินมาเลยเดินมาเดินมาเลย ดูเคลียร์เคลียร์ลงลงเป็นเพื่อนหน่อยครับลงเป็นเพื่อนหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ข้อยังไม่เคลียร์เดี๋ยวไอ้น้องอย่าเพิ่งไปน้อง ไม่ไม่ไม่น้องชื่ออะไรนะ อ่าชื่อเล็กชื่อเล็กมีใครไปรับข้างหน้าไหม โอเคไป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 
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
ที่เหลือน่าจะวิ่งขึ้นเนินเพราะมันมีรอยเลือดอยู่
เดี๋ยวอย่าจับ
อย่าอย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับ
อย่าจับอย่าอย่าจับ อย่าจับอะไรทั้งนั้น อย่าจับอะไรทั้งนั้น
อย่าจับนะครับอย่าจับ เรียกเรียกฮอเรียกฮอบอกเขาประสานนะ อย่าจับ
ไอ้ มีอะไร mark ไหม มีอะไร mark อย่าเพิ่ง
อย่าจับนะ
ไม่เราจะไอ้ เดี๋ยวไอ้ ไอ้มี ลูกกุญแจนะ ไปไปไป
กุญแจได้
แสดงว่าอยู่โรงพยาบาลนี่คน